สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งน้องของผมนะฮะคือวันนี้เนี่ยผมคิดอะไรออกอย่างหนึ่งทุกคนคือช่วงนี้นะครับผมไม่ได้เล่น Free Fire เลยนะครับแล้วก็คือไม่ได้เจอไอ้ฟุกเลยอะนะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าฟุกเป็นใครนะครับฟุกก็คือน้องใน clan นะทุกคนนะครับเนี่ยฟุกนะนะครับคือมันเป็นตัวเกรียนนะครับทุกคนตัวเกรียนของ clan นี้เลยนะครับแล้วมันก็ปากจัดด้วยทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกล้งมันนะครับโดยการที่ผมเนี่ยจะแกล้งบอกว่าผมมีปัญหาในชีวิตนะครับต้องการเงินนะครับขอยืมเงินฟุกนะฮะผมก็จะแกล้งว่าแบบผมติดการพนันนะครับเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่อะไรเงี้ยต้องกินต้องเลี้ยงอิ่มอะไรเงี้ยทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ฟุกจะให้เรายืมหรือเปล่านะครับเกณฑ์มันเฉยๆนะทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับใครที่อยากดู Free Fire แบบสดๆ แล้วก็อยากเล่นกับพี่นะครับ อย่าลืมมากดติดตามที่เพจจารทีมด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ stream Free Fire แทบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็เปิดเล่นกับคนดูด้วยนะฮะ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ฮัลโหลวัยรุ่นพี่คิดถึงเองว่ะ
ฮัลโหลครับผม
ช่วงนี้พี่มีเรื่องเครียดมากเลยอะเป็นไรไม่รู้อ่ะ ช่วงนี้ไม่มีความสุขเลยอะเหมือนมัน เหมือนมันมีอะไรขาดไปในชีวิตอะ
ใช่ใช่ผมหรือเปล่าพี่
ใช่มึงไม่ได้ชวนกูเหลืองแล้วช่วงนี้พี่มีเรื่องเครียดอะพี่พี่เลยแบบจะมาปรึกษาเองอะพี่ปรึกษามาหลายคนละปรึกษาเนมปรึกษาใครอะไรเงี้ย
ได้หมดพี่
แบบปรึกษาแทบทั้งแคนแล้วอะเหลือเองคนเดียวนะตอนนี้คือพี่จะพูดว่าไงดีอะพวกน้องเลิฟ คือแบบพี่ไม่กล้าพูดว่ะ
พี่มีปัญหาอะไรบอกผมแต่พี่บอกมาเลยพี่
บอกมาเลยเหรอเองรับปากก่อนว่าเองเองจะโอเคอะไรเงี้ย
พี่พี่พูดมาก่อนดิผมก็ไม่รู้ว่าพี่มีปัญหา
มาก่อน จริงพี่ก็ไม่ค่อยแบบอยากจะมาพูดงี้กับเองเท่าไหร่อะพี่มีปัญหาเรื่องเงิน
อ๋อแล้ว โอ้โห
พี่รู้จักเองไงพี่ไปถามมาทั้งแคนแล้วเนี่ยคือแบบเขาไม่ให้พี่อะ
แล้วพี่พี่ถ้าพี่ผมให้เงินพี่พี่จะไปทำอะไรอะครับ
พี่จะไปทำอะไรพี่จะเอาไปเลี้ยงอิ่มคือตอนนี้อิ่มมาบ้านพี่บ่อยมากเลยคือพี่ก็ไม่กล้าไปยืมคนอื่นเองเข้าใจปะยืมเนมเนมก็ไม่ให้อะเพราะยืมมันบ่อยแล้วไงคือช่วงนี้แบบพี่ก็กินแต่มาม่าเพราะว่าอิ่มมาบ้านพี่บ่อยไงเองพอจะช่วยพี่ได้ปะ ทำไมต้องเงียบด้วยอ่ะ
เออผม กำลัง คิดอยู่ครับ
พี่ไม่ขอเยอะพี่ขอห้าหมื่นเอง
โอ้จานเกินไปพี่ไม่อยู่เขากินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เลี้ยงหลายวันไงพี่ต้องอยู่สองสามเดือนเลยนะพี่ไม่มีตังค์เลยช่วงนี้เป็นมิตรภาพที่รู้จักกันในเกมมานานนะพี่ขอยืมได้ปะละห้าหมื่นเอง
แล้วผมจะเอาอะไรกินอ่ะ
เองรวยอยู่แล้วนี่เองเคยบอกอะ ธุระเองไม่เท่ากับพี่หรอกพี่ขอก่อนได้ปะล่ะ
โอ้
ได้ไหมอะ
นะมันได้อยู่แล้วพี่แต่พี่ได้คืนผมนานเกิน
ไม่นานหรอกพี่ได้ยินว่าเองให้คนอื่นยืมเหมือนกันอะแต่ทำไมเองต้องมางงกับพี่ด้วยวะ
ใช่ ไม่ผมก็ให้ยืมแต่เขาก็คืนไงเขาก็คืนแบบ
อ้าวก็พี่ก็คืนเหมือนกันแต่พี่ก็ขอขอเลทได้ปะล่ะ
แต่ไม่คืน แต่พี่คืน ผมก็ต้องใช้กินใช้จ่ายของผมนะ
ใช้จ่ายอะไรพวกเองไม่มีอะไรหรอกวันๆเองอะเที่ยวแต่อ่างพี่ขอยืมไปทำประโยชน์ไปเลี้ยงอิ่มอะเองไม่ให้พี่เหรอวะ
อ๋อ พี่ก็เกินไปจาน
เนี่ยพี่มีค่าบ้านก็ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟไอเนมมาอยู่บ้านก็ไม่ช่วยค่าไฟพี่
มันได้อยู่แล้วพี่ โอ้
แต่จะตัดเพื่อนกับพี่อีกเองไม่คิดดูแล้วกันมันแบบมันหนักหนามากเลยนะช่วงนี้แบบ
ได้เกิน
แบบรุมเร้าอ่ะไม่มีตังค์เดือนหน้าพี่ขอยืมสิ้นปีไงไม่กี่เดือนเองฟุกกันยาตุลาพฤศจิธันวาสามเดือนเองฟุกห้าหมื่นเองทำไมว่ามิตรภาพที่น้องมันยืมเงินไม่ได้วะ
โหจาน ไม่เดินเดินหน้าผมต้อง
ใช้อะไรมึงอ่ะมึงไม่ต้องใช้หรอกให้พี่ใช้ก่อนทุกคนครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าแฟนผมเนี่ยโทรมานะครับแบบว่าเหมือนมีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิตต้องการเงินแบบด่วนมากอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะขอมันเพิ่มเป็นหนึ่งแสนนะครับทุกคน <laughs> มาดูกันว่าไอ้ฟุกจะให้หรือเปล่านะครับฟุกเมื่อกี้อิ่มโทรมา
ครับผม
อิ่มโทรมาก็บอกว่าพี่ทีมตอนนี้ยืมตังค์ได้ไหมห้าหมื่นอ่ะมันบอกเป็นต้องการใช้เงินมากมันบอกว่ามันมีปัญหาชีวิตมันอ่ะฟุกพี่ขอตอนนี้เลยได้ป้าโอนมาให้พี่ได้ป่ะห้าหมื่นสรุปว่าพี่พี่ยืมเองแสนหนึ่ง
แล้วพี่พี่จะคือ จานแค่ห้าหมื่นจานจะไม่คืน เลยเหรอ
ทำไมวะฟุกพี่น้องเดือดร้อนอ่ะทำไมเองไม่ให้วะถ้าเองแบบมีน้ำใจสักนิดนะเองก็คงให้พี่แล้วอะแต่ว่าเองอะแบบ
โอ้ยผม
อคติกับพี่ไง
ผมก็มี
พี่แบบไม่รู้จะอ้อนวอนเองยังไงแล้ววะพี่ขอยืมตังค์เองหน่อยนะ
แล้วแล้วพี่จะคืนให้ผมตอนไหนเนี่ย
พี่คืน ก็สองยอดก็สิ้นปีเลยแสนหนึ่ง
โอ้
ของอิ่มพี่ไม่แน่ใจแฮะแบบอิ่มจะคืนตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าของพี่อะสิ้นปีของอิ่มก็อาจจะแบบถัดไปอีกเพราะว่าช่วงนี้อิ่มเดือดร้อนไง
สองเดือนพี่โอนผมคืนหมื่นหนึ่งได้เปล่า
โอนคืนหมื่นหนึ่งเราก็ก็พอได้นะหมื่นหนึ่งอะก็ก็หาได้อยู่
เออได้ได้พี่
แต่พี่ไปยืมยืมเนมมาโอนให้ก็ได้แล้วพี่แบบไม่เดือดร้อนจริงๆพี่ไม่มาแบบมาทักหาเองหรอกฟุกเองก็รู้เนี่ยเองรู้ป่ะว่าทำไมพี่แบบมายืมตังค์เองอะ
ต้องเคลียร์พี่ผม ก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย
พี่ติดการพนันไงคือแบบพี่
โอ้
พี่ไปไป
ไม่จานเป็นคนแบบนี้วะ
เออพี่พี่ไปเล่นน่ะพี่ไปเล่นแล้วพี่แบบพี่พี่เสีย
โอ้
พี่ก็เลยจะเอาเอาตังค์
มันไม่ดีพี่พี่พี่ก็เล่นเนาะโอ้
พี่ก็เลยว่าพี่จะเอาตังค์เองไปคืนทุนอะไรเงี้ย
โอ้มันจะดีปะเนี่ยพี่เอาไปเล่นต่อหรือเปล่ารู้เนี่ยโอ้โหเสียใจน่าดูเลยอะ
อย่าไปเล่นต่อพี่ก็เอาไปคืนทุนไงเองคือแบบเอาห้าหมื่นถ้าเกิดชนะมันก็ได้
เอ้ยมีตัวมีตัวหน้าพี่อะ
เฮ้ยเจะคน
โอ้มันไม่ดีจานจานเป็นยูทูบเบอร์ด้วยจานเป็นเล่นการพนันไม่ดีโอ้
ก็พี่ว่าพี่จะขายช่องนะพี่จะเอาทุนคืนไงพี่พี่หมดเยอะมากเลยตอนนี้พี่เป็นหนี้ประมาณแสนหนึ่งอะพี่ยืมเองไปห้าหมื่นนี่คือพี่พี่ต้องไปคืนทุนนะแต่ว่าถ้าเองแบบเห็นใจพี่ก็เองจะช่วยพี่จ่ายหนี้ป่ะนะแสนเดียวเองแต่พี่จะเลิกเล่นเลยพูดน้องเลิก
เนี่ย มันจะเลิกได้เหรอพี่ถ้าผมให้พี่ไปนี่พี่จะไปเล่นต่อหรือเปล่า
พี่อ่ะพี่สัญญาเลยว่าพี่พี่จะเลิกโอเคป่ะถ้าเองแบบให้พี่ยืม
อันนี้พี่อิ่มไม่รู้ใช่ไหมนะพี่ติด
ไม่รู้พี่ก็แอบเล่นอ่ะพี่เล่นออนไลน์ไงทำไมพี่แย่ขนาดนั้นเลยวะ
เกินไปไง
พี่ก็แค่แทงบอลแทงอะไรเองอะสนุกสนุกพี่ก็เล่นพี่ผิดตรงไหนวะ
โอ้โหดูมันพี่ตั้งแต่พี่เขาไปเล่นแล้วพี่
ทำไมวะเล่นไม่ผิดตรงไหนอะเนี่ยแล้วพี่ให้ไอวอลเองพี่ขอีแสนหนึ่งได้ปะ
มันไม่ด มันได้อยู่แล้วพี่พี่พี่จะเอาไปเล่นหรือเปล่าแค่นั้นแหละผมไม่ได้ห่วง
พี่ไม่ได้เล่นพี่จะเอาไปจ่ายหนี้พี่พี่จะเลิกเล่นเลยแต่ถ้าเล่นมันก็ดีนะถ้าพี่ได้ก็คือเองก็ได้กำไรได้ไงแต่พี่ให้ดอกเองด้วย
นะ ถ้าพี่เล่น โอ้โหทำไมพี่พูดอย่างนั้นถ้าเสียขึ้นมาอีกอะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็หาวิธีเอาไงตอนนั้นอย่าเพิ่งคิดเลยคิดตอนนี้ก่อน
แล้วพี่เนมรู้ป่ะเนี่ยว่าพี่ติด
พี่ก็เคยคิดจะขโมยตังค์มาเล่นอยู่นะก็เคยเห็นมันนอนในห้อง
อะ เอาทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
ก็มันพูดกับพี่ว่ามันจะตัดเพื่อนพี่ไง
จานก็เกินไปวะ
โอ้ยทำไมกูเจอคนเยอะจังวะ
ขนาดเพื่อนพี่เองอะพี่จะจะ หักเลยแล้วอันนี้ผมเป็นคนไกลด้วยอะ
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
โอ้ยผมพี่เจ็บละโดนไปเม็ดหนึ่ง อยู่หลังไอวอลเลยพี่ ไอวอลสิจานโอ เอ ดับเบิลยู จานส
ทำไมชุบไม่ได้วะ
มันมาแล้วจาน
อืมฟุกยิงช่วย
เอ้ย เลิกได้เลิกนะพี่เรื่องการ
มันเริ่มไม่ได้มันมันต้องเอากำไรอ่ะแบบพี่เสียไปเยอะพี่เสียไปเป็นล้านแล้วอ่ะ
โอ้พี่พี่จะไปเอาทำไมวะ
พี่แบบพี่
พี่ไม่เลิกผมไม่ให้นะพี่โอ
เอาทำไมอ่ะเองไม่เองลองมาเล่นกับพี่ปะล่ะแต่ตอนนี้แบบอิ่มมีปัญหาโทรมาห้าหมื่น
ผมว่าถ้า ถ้าพี่มีปัญหาผมก็พอจะโอนได้แต่พี่จะพี่อะดิกลัวพี่เอาไปเล่นพนัน
โอ้พี่เล่นก็เล่นเฉยๆสีสันชีวิตไงไม่ล่ะ
ตอนแรกผมจะโอนให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่พูดเรื่องพนันโอผมจะโอนให้
ไอ้เอ้ยโดนไหนละแม่ง เองรอดดิเองรอดดิเดี๋ยวพี่จะยิงขวาน มันโดดว่ะเฮ้ย โอ้โหกูละกลัวจริง ฟุก แต่พี่ยิงสลิงขึ้นไปข้างบนนะ
โอเคโอเคพี่ เฮ้ยเศร้าว่ะเฮ้ย
โผล่ขึ้นมาเลย
โอ้
อ้าว
โดนล่วงเลยจานอย่าไปขึ้นมันมีลูกซองคู่เลยจาน
ทำไมดีวะ
เฮ้ย เครียดว่ะ
อ๋อเครียดว่ะถ้าเอไม่ให้พี่ยืมพี่ก็ไม่รู้จะทำไงชีวิตแล้วผมพี่พี่เครียดว่ะ
ไม่ให้ผมพี่ได้เลย
ได้พี่ขอได้ปะล่ะ
ได้ได้พี่แต่พี่ต้องสัญญาผมก่อน
โอนโอนไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สัญญาอะไร
เพราะพี่จะไม่เล่นการพนัน
พี่ไม่รับปาก
โอ้พี่ต้องรับปากผมดีทำให้ผมไม่ให้นะพี่
เออไม่ให้ก็ไม่ให้ไม่เอาก็ได้วะ
ทำไมจานพูดอย่างเงี้ย
ก็ไม่เอาไง
จานเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจานแต่จานติดพนันเนี่ย
ก็ไม่เอาไงพี่พี่ก็จะขายบ้านบ้านเล่นก็ได้โอเคปะ
อ๋อไม่จานพูดอย่างเงี้ยวะ
ก็พี่ก็จะได้รู้ว่าเองแบบเองไม่ให้พี่อะไรเงี้ย
จานก็เกินไปวะเฮ้ย
โอเคไม่เอาแล้วก็ได้ไม่เอาก็ได้ไปไปกับมึงไปเตะออกตีละไป
เดี๋ยวพี่เนมให้
ไปเลยไปเลยไปเลยเบื่อ กูไม่เล่นกับมึงแล้วขอยืมตังค์ก็ยาก
ติดติด ไปละ
แค่นั้นแหละ <laughs> <laughs> ปั่นมันเล่นนะทุกคนว่ามันเชื่อจริงว่ะกับจะโอนให้ผมจริงละผมไม่คิดว่าแบบมันมันจะให้ผมจริงอะ <laughs> อย่างชอบเลยนะติดการพนันด้วยนะครับก็นะครับทุกคนการพนันเนี่ยอย่าไปเล่นนะครับอันนี้พี่หยอกน้องมันเล่นนะที่จริงพี่แบบไม่ได้เล่นไม่ได้ติดเลยนะครับไม่เคยแตะด้วยนะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้พี่นะครับแล้วก็ขอบคุณไอ้ฟุกด้วยนะครับที่แบบมันมีน้ำใจผมยืมนะฮะคือเพื่อนแท้เนี่ยจะรู้ว่าต่อเมื่อเราแบบลำบากนะทุกคนนะถ้าเราไม่ลำบากนี่เราก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะดีกับเราบ้างนะทุกคนเราวันนี้ผมจารทีมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายฮะ